สวัสดีครับ พวกเรานิสิตโครงการเพชรในตม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
วันนี้นะคะ พวกเราก็จะพาทุกคนไปดูกันค่ะว่า นิสิตโครงการเพชรในตมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้ใช้ชีวิตและทำกิจกรรมอะไรกันบ้างในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ
เผื่อน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเพชรในตม ก็จะได้รู้นะครับว่าพวกเราใช้ชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าครับ
โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจะใช้การศึกษานะคะไปลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับชุมชนและสังคมนะคะ ดังนั้นนิสิตที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีคุณลักษณะที่พิเศษแตกต่างจากคนอื่น ก็คือเป็นนักเรียนในหมู่บ้านอพปนะคะ มีผลการเรียนที่ดี มีความประพฤติดีนะคะ เราจบการศึกษาแล้วก็กลับไปรับใช้สังคมนะคะ โดยใช้การศึกษาเป็นฐานค่ะ ความร่วมมือของกรมนกับทางมศวนะคะ เราร่วมมือกันตั้งแต่กระบวนการผลิตและพัฒนาเลยนะคะ ในเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนเป็นหน้าที่ของทางมศวนะคะ บ่มเพาะความเป็นครู บ่มเพาะคุณลักษณะที่พึงประสงค์ต่างๆนะคะ ส่วนทางกรมนก็จะมีโครงการเสริมต่างๆ แล้วก็สนับสนุนงบประมาณในการที่จะให้ทั้งทุนการศึกษานะคะ ให้ทุนในการพัฒนาหรือโครงการพัฒนานิสิตนะคะ ทางมศวก็จะให้ทุนในด้านของค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็หอพักนะคะ แล้วก็จะมีโครงการต่างๆที่พัฒนานิสิตร่วมกันด้วยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ซึ่งนิสิตโครงการเพชรในตมของเรานะคะ ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของคณะศึกษาศาสตร์ และเรานะคะก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเรียนการสอนอยู่ณที่นี่นั่นเองค่ะสำหรับบรรยากาศในการจัดการเรียนรู้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
นิสิตเพชรในตมทุกชั้นปีจะเรียนวิชาการต่างๆที่คณะศึกษาศาสตร์แห่งนี้ โดยทุกคนจะต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้ได้ผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ตามที่มหาวิทยาลัย และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกำหนด
หลังจากที่เราชมห้องเรียนกันแล้ว ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของหอพักนิสิตโครงการเพชรในตมครับ เพราะว่านิสิตโครงการเพชรในตมจะพักอาศัยอยู่ที่หอพักแห่งนี้ครับ
หอพักนิสิตโครงการเพชรในตม ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัย แยกเป็นหอพักชายและหอพักหญิง การอยู่หอพักช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนหนึ่ง แต่ที่สำคัญคือการอยู่รวมกันที่สอนให้อยู่ร่วมกันแบบพี่แบบน้อง พึ่งพาอาศัยและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
นอกจากนิสิตโครงการเพชรในตมนะคะ จะได้รับความรู้ทางวิชาการจากการเรียนในคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแล้วนะคะ ในหอพักของนิสิตโครงการเพชรในตมเองค่ะ ก็มีการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับนิสิตค่ะ
กิจกรรม Study เป็นกิจกรรมที่นิสิตโครงการเพชรในตมทุกชั้นปี จะมารวมกันในช่วงค่ำแต่ละวัน เพื่อรับฟังการชี้แจงข้อมูลข่าวสารของมหาวิทยาลัยและหอพัก ตลอดจนเปิดโอกาสให้ทุกคนได้รับการฝึกฝนทักษะทางด้านต่างๆ ผ่านกิจกรรมในแต่ละวัน นอกจากการเรียนการทำกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยแล้ว นิสิตเพชรในตม จะได้ร่วมกิจกรรมพิเศษที่ทางมหาวิทยาลัยร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจัดขึ้น เพื่อให้นิสิตได้รับองค์ความรู้ในด้านวิชาการ และการปฏิบัติครบทุกด้าน
ก็จริงๆอยากขอบคุณนะคะทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในที่ร่วมมือกับคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยที่จัดตั้งโครงการนี้ให้แก่น้องๆที่ฐานะยากจนและก็อยู่ในหมู่บ้านอปปเป็นการให้โอกาสคนที่ อยู่ชายขอบได้เข้ามาเรียนแล้วก็ได้กลับไปพัฒนาหมู่บ้านตัวเองก็อยากจะขอบคุณนะคะแล้วก็อยากจะให้มีการส่งเสริมโครงการดีๆอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมต่างๆ ของนิสิตโครงการเพชรในตมค่ะ รวมไปถึงการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
เห็นไหมล่ะครับ นอกจากจะได้ความรู้แล้ว ยังได้ทำกิจกรรมที่สามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ด้วยล่ะครับ และนอกจากนี้นะครับ ยังได้มีมิตรภาพดีๆ ในรั้วมหาลัยอีกด้วยครับ
และสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจ และอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเพชรในตม น้องๆ สามารถติดต่อได้ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ภายในพื้นที่จังหวัดของตนเองได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ